จุดเริ่มต้นของการ หันมาทำด้านผ้าทอนะครับคือเดิมทีที่บ้านคุณแม่กับคุณยายนี่ทอผ้าอยู่แล้ว แล้วก็เห็นท่านทอมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วช่วงโควิดผมเรียนจบพอดีแล้วโควิดเข้าผมก็เลยไม่มีอะไรทำแล้วเห็นแม่กับยายทอผ้าก็เลยลองให้แม่กับยายเนี่ยมาสอนทอผ้าทอผ้าเป็นมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ สวัสดีครับผมชื่ออังคารชัยมหาครับเจ้าของแบรนด์ชัยมหาครับผมจุดเริ่มต้นของการ หันมาทำด้านผ้าทอนะครับคือเดิมทีที่บ้านคุณแม่กับคุณยายนี่ทอผ้าอยู่แล้ว แล้วก็เห็นท่านทอมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วช่วงโควิด ผมเรียนจบพอดีแล้วโควิดเข้าผมก็เลยไม่มีอะไรทำแล้วเห็นแม่กับยายทอผ้าก็เลย ลองให้แม่กับยายเนี่ยมาสอนทอผ้า หลังจากนั้นมาก็เริ่มชอบมีความชอบในการทอผ้าก็เลยทอผ้าเป็นมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับแล้วก็หลังจากทอผ้าคือผม ทอผ้าแพรวาเนาะจากจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยมันจะมีลายแพรวาลายพญานาคลาย ขันหมากเบงอะไรเงี้ยผมก็เลยชอบแล้วก็เอามาปรับแล้วก็พัฒนาเป็นลายตัวเอง จะมีลายกวางบ้างลายที่มัน modern ขึ้นหรือว่าเรื่องสีเดิมทีผ้าไหมแพรวาจะเป็นสีแดงเนาะของผมก็จะมีลายที่มัน พัฒนาขึ้นเป็นลายกวางลายสัตว์ลายดอกไม้แล้วก็เรื่องสีเดิมจะเป็นสีแดงก็จะเริ่มเป็นแบบสีพาสเทลสีชมพูอ่อนสีเขียวสีม่วงอะไรประมาณนี้ครับลายที่ผมชอบก็เป็นลายดอกพันมหาครับ หรือว่าเรียกอีกลายหนึ่งคือพันมหามหาเศรษฐีหมายถึงแบบว่ามันจะมีความแบบความมงคลความอุดมสมบูรณ์ของผ้าไหมแพรวา มีทั้งสองอย่างครับจะมีแบบดั้งเดิมที่เราทำอยู่แล้วแล้วก็แบบที่ลูกค้าต้องการเราก็จะทำตามที่ลูกค้าออเดอร์มาเลยได้ครับนอกจากที่เป็นผืนผ้าเองเรามีนี่นะครับ ตัดเป็นชุดเป็นเชิ้ตเป็นกางเกงอย่างเงี้ยได้เป็นผ้าไหมเพื่อให้เข้ากับยุคกับสมัยมากขึ้นครับผมนอกจากที่เป็นผืนผ้าแล้วก็ยังนำมาตัดได้ด้วยยอดขายคือก็ตีไป เดือนละ2ผืนประมาณนี้ครับเพราะว่าระยะเวลาการทอค่อนข้างช้าแล้วนาน มันจะอยู่ที่รายละเอียดถ้าเราลงสีน้อยก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนถ้าเราใช้สีเยอะการสับสีเยอะก็ประมาณ8เดือนดีไม่ดีอาจจะแรมปีเลยก็ได้เป็นปีก็มีครับบางผืนเส้นไหมเดิมทีที่หมู่บ้านผมก็มีการเลี้ยง เป็นการเลี้ยงเองเลี้ยงเองสาวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ปัจจุบันนี้มีโรงงานหรือว่าเราก็ซื้อจากชาวบ้านด้วย นอกจากทอผ้าแล้วยังมีการทำคอนเทนต์ในด้านการ นุ่งผ้าการแต่งตัวเกี่ยวกับผ้าไทยผ้าโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เดิมทีอ่ะผมทางกาฬสินธุ์บ้านผมจะเป็นชนเผ่าคือชนเผ่าภูไทย อพยพมาจากประเทศลาวจะมีการแต่งตัวคือชุดดำ เสื้อดำแล้วก็นุ่งผ้าสโลงคาดผ้าแพรวาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะนำตรงนั้นมานำเสนอในช่องขอฝากนะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะหรือว่า อยากหาอะไรใหม่ๆที่แบบนำเสนอ จากประเทศไทยเราเองหรือว่าอะไรที่เป็นแบบของดั้งเดิมจากชนชาติเราอย่างเงี้ยขอฝากผ้าไหมแพรวาหรือว่าผ้าไทย ของประเทศไทยเราด้วยนะครับแบบลองหันมาดูมาศึกษาหรือว่าเอามานุ่งมาตัดได้นะครับแบบจะให้มันจะถือเป็นการอนุรักษ์แล้วก็สืบสาน ผ้าไทยของเราได้ไปแบบสืบยาวนานเลยครับผมฝากช่อง TikTok ด้วยนะครับชัยมหา 9924 ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ